Yeah. Though they might go right into A.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ NSP Review นะครับ ครั้งนี้ผมได้นี่มาเลย Autobot Jazz นะครับ ตัวนี้เป็นตัวของภาค Power of the Prime นะครับ แหมยังเป็นแพ็กเกจที่ 2D ตัวนี้เป็นพลาสติกถาดพลาสติกมาดูด้านหลังนะครับ นี่ ตัว Jazz นะครับ แปลงร่างเป็นรถได้ใน 18 สเต็ปนะครับ มีแถมที่เป็นเหมือนกับ เอาไว้แปลงร่างเป็นมือไอตัวเนี้ยมันสามารถแปลงร่างเป็นมือเป็นเท้าได้ แล้วมารวมร่างกับตัวอื่นๆได้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าเนาะ และนี่ก็คือของทั้งหมดที่อยู่ในแพ็คนะครับ แหมเริ่มจากอันนี้เลยครับ เป็นการ์ดสะสมครับผม เป็นรูปภาพสวยงามครับ เป็นภาพอาร์ต ด้านหลังก็จะเป็นตัว Alpha Trion Jazz เป็น ประวัติเป็นอะไรอย่างเงี้ย เป็น ability มันนะ ตัวนี้ไว้สะสมเล่น ครับ ต่อมาก็จะเป็นนี่ใบ แปลงร่างตัวนี้ เป็นความยาว อย่างนี้เลยนี่นะครับ หน้าแรกก็จะเป็นการแปลงร่างจากหุ่นเป็นรถ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นการแปลงร่างเป็นโหมดแขนนี่ arm mode และอันนี้ก็เป็น โหมดขานะ ตัวนี้เอาไว้แปลงเล่น เอาละครับ ทีนี้เรามาดูความสูงของเจ้า Jazz Power of Prime กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวอุปกรณ์เสริมออกไปก่อน เข้ามาขยับใกล้ๆครับ จะได้เห็นชัดๆนี่นะ ตัวนี้เป็น Deluxe Class นะครับ เราวัดกันเลย นี่นะ จาก เท้าถึงหัวตรงนี้ 14 เซนนะครับ นี่นะ 14 เซน Deluxe Class ตัวออกจะล่ำๆนิดนึงนะ เพราะว่าภาคนี้ มันสามารถเอาไปแปลงร่างเป็นแขนเป็นขาได้ นะ นี่นะครับ เรามาดู detail ตามตัวกันดีกว่านะครับ กับเจ้า Jazz ตัวนี้นี่ครับ เริ่มจากหัวเลยนี่ นี่นะเกตดู ตาสีฟ้านะครับ หน้าสีเงินเงิน นี่นะ ตา autobot ที่หน้าอกครับ ตรงไฟตรงหน้าอกเป็นพลาสติกชิ้นใสนะ ตัวนี้สีฟ้า ทำไว้ได้สวยเลยครับ นี่นะ ตัดเส้นขอบตรงกระจังหน้ารถตัวนี้ นี่ตรงนี้ก็เป็นลายตรงหน้าอก นะครับ detail ตามตัวนะครับ คมชัด นี่นะ ตามขานี่ รองเท้าล้อครับหมุนได้ เสียดายนิดนึง ตรงล้อมันไม่ทำสีมาให้ตรงกลางนี้ นี่นะเสียดาย ดูตรงแขนนะครับ นี่นะล้อแขนก็หมุนได้เหมือนกันนี่หมุนนี้ได้ number ตรงแขน number 4 number 4นี่ Autobot Jazz นะครับเขียนตรงนี้มีตา Autobot นี่ด้วย แล้วก็เขียนว่า Energon นี่นะ นี่ครับด้านหลังนี่ ตรงด้านหลังนี่เป็นพลาสติกใสนะมีลวดลายด้านในสลักเป็นลาย นี่แล้วก็เป็นลายพาดบนหลังคารถตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ที่เป็นเหมือนกับเครื่องยนต์ทำ detail ออกมาได้ดีครับแต่เสียดายไม่ได้ลงสีมาให้ ตรงส่วนตรงนี้นี่ ถ้าใครได้มาแล้วอยากลงสีให้สวยก็ไปเติมสีเงินเงินเอานะน่าจะสวยกว่า นี่นะครับด้านหลัง นี่ส่วนที่เป็นสปอยเลอร์รถ นี่ ตรงใต้เท้านี่ก็มีนี่ครับ เสียดายไม่ลงสีมาให้เนาะน่าลงสีเป็นไฟสีแดงไหมสักหน่อยจะสวยเลย นะครับนี่คือ detail ตามตัวของเจ้า Jazz Power of the Prime นะครับ ดู detail ตัวหุ่นกันไปแล้วเราดู detail อาวุธกันบ้างนะครับนี่ครับเป็นปืนของเจ้า Jazz ตัวนี้ นี่ ก็เป็นกลวงๆมาให้นะแต่ในความกลวงก็ยังมี detail มาให้อย่างนี้ ถือว่าไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ หรือเปล่านะแล้วแต่คนแต่ผมว่าโอเคในระดับนี้นะ นี่ มีปากกระบอกปืนมาให้ด้วยนี่ ครับแล้วมาดูส่วนของ power armor กันดีกว่านี่ ตัวนี้นะครับ นี่สีดำ ตรงกลางตรงนี้ใสสามารถถอดออกมาได้อย่างนี้ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีตัว Prime Master สามารถเอามาใส่ตรงนี้ได้นี่ใส่แทนกันได้อย่างนี้นะครับ ใส่ปิดเข้าไป นี่นะตรงส่วนที่เป็นเหมือนนิ้วโป้งแต่มีนิ้วโป้งสองข้างนะ นี่หมุนได้เป็นบอลจอยนะครับ ส่วนที่เป็นมือเป็นนิ้วทั้งสี่กางออกมาได้ครับ อย่างนี้ แล้วก็ทำเป็นมืออย่างนี้ได้ ตรงนี้เป็นตัว เอาไว้ใส่ตอนแปลงร่างอย่างนี้ นี่นะครับ นี่เอามาใส่ อย่างนี้ได้ มันข้อดีตรงนี้คือมันสามารถเป็นทั้งมือซ้ายและมือขวานะพอด้านนี้ก็จะเป็นมือ ด้านซ้ายไทยถูกแล้วแล้วตรงนี้พลิกด้านนี้ก็เป็นมือขวา สามารถสลับใส่กันได้ และก็มันสามารถเอามาติดตรงหน้าอกของ Jazz ได้นะนี่โดยการที่เราหักด้านนี้มาฝั่งนี้ ล็อกอย่างนี้ แล้วมันจะมีเดือยตรงนี้สังเกตดูนะครับนี่ตรงนี้สองข้าง เอามาติดตรงนี้ครับนี่มันจะมีตัวรูตรงหน้าของ Jazz ตรงนี้ตรงกระจังหน้ารถนี่ เราก็จับใส่เข้าไปครับ อย่างนี้นะ นี่อ่ะ แล้วก็ใส่ได้ละเรียบร้อย แต่ใส่แล้วมันดูแปลกๆมันดูแบบยื่นออกมาแปลกๆสังเกตดูด้านข้างนี่ มันดูแบบ ไม่ค่อยสมส่วนผมว่าไม่ใส่จะดีกว่านะ เรามาดูจุดขยับกันบ้างดีกว่าครับเริ่มจากส่วนหัวกันเลยนี่ เงยหน้าได้นิดหน่อยครับหมุนซ้ายหมุนขวาได้หมุนได้รอบเหมือนเดิม ตัวนี้ส่วนแขนนะครับสามารถยกได้อย่างนี้ได้ประมาณนี้นะแต่ว่ามันจะยกค้างนานไม่ได้ถ้าเกิดว่าองศาไม่ถูกมันจะไม่อยู่เนี่ย อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ตรงส่วนแขนตรงนี้สามารถหมุนได้รอบเหมือนกันอย่างนี้ ส่วนตรงข้อศอกนี่ได้อย่างนี้ครับเป็นบอลจอยนะยกอย่างนี้ได้แล้วก็หมุนได้ ครับ ข้างได้ ส่วนมือนี่นะ เห็นตรงนี้อย่างนี้นะ เหมือนมันจะหมุนได้นะแต่มันหมุนไม่ได้ครับมันติด อย่างนี้ อย่างนี้นะมันติดตัว ที่เป็นประตูรถตรงนี้ เขาน่าจะทำพับมาสักหน่อยเนาะน่าจะได้หมุนมือได้ แน่ ส่วนขาครับผมนี่นะ สามารถ ยกได้อย่างนี้ ข้างหลังได้แค่นี้ครับมันติดตัวนี้ แล้วก็ หัวเข่างอได้อย่างนี้ครับ ได้แค่นี้ เตะได้แค่นี้ครับผม แล้วก็ ตรงนี้ตรงขาอ่อนเนี่ยมันสามารถหมุนได้รอบเหมือนกัน สามารถจัดท่าได้พอสมควรครับ ตรงข้อเท้าตรงเท้านี่ขยับไม่ได้นะพับขึ้นได้อย่างนี้ได้อย่างเดียวขยับไม่ได้เลย ส่วนเอวนะหมุนได้ครับ เอวหมุนได้รอบอย่างนี้เหมือนกัน180องศา360องศา4 2รอบ นี่ครับจุดขยับของ Jazz ตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม จับเจ้า Jazz นี่แปลงร่างกันดีกว่านะ นี่ครับเริ่มแรกเลยนี่พับเท้าขึ้นไปก่อนครับ สองข้างพับอย่างนี้นะ พับเสร็จปุ๊บหันหลัง เปิดขาครับเปิดขาตรงนี้มันจะมีตรงที่เปิดอย่างนี้นะ เปิดเสร็จปุ๊บพับครับพับอย่างนี้พับลงมา มันจะมีพับ2จังหวะนะอย่างนี้ พับเสร็จปุ๊บปิดล็อกไปอย่างนี้แต่เอาให้ง่ายกว่านี้คือยกตัวครับยกตัวขึ้นมา ยกนี้เปิดฝาขึ้นมาครับ แล้วก็ เปิดขาอย่างนี้ ก็พับลงมาอย่างนี้ นี่ครับ จะล็อกพอดีจังหวะ มันจะมีตัวล็อกตรงนี้นะครับนี่เขี้ยว นี่นะ กดลงไป กึ๊บนี้ แล้วตรงตัวตรงนี้ครับเปิดขึ้นมาอย่างนี้ มันจะเป็นตัว นี่นะครับ โชก2จังหวะอันนี้ จะเป็น3จังหวะก็ได้นะเปิดอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ แค่2จังหวะก่อน ทีนี้ตรงหัวนะครับเราพับหัวลงมา เรากางขึ้นมาอย่างนี้ตอน กางนี้จากหัวอย่างนี้นะเมื่อกี้จากหัวอย่างนี้กางขึ้นมาอย่างนี้ครับตรงหน้าอกมันจะมีตัวนี่ตัวเขี้ยวตรงนี้นะตรงนี้ สังเกตดู กับตรงนี้สองข้างนะอย่างนี้ ปิดลงมาครับปิดลงมากดลงมา ลงล็อก ลงล็อกเสร็จปุ๊บพับหัวลงมา พับหัวลงมาเลย และตรงนี้ส่วนที่เป็นฝากระโปรงหน้ารถตรงหน้าอก ดันขึ้นไปครับ กาง ตรงนี้เดี๋ยวนะ กางตรงนี้นิดนึงกางเสร็จ ปุ๊บเอามาสอดไว้ใต้นี้ ต้องหักลงมาตรงนี้นิดนึงก่อนสอดลงไปก่อนนะครับ นี่ให้มันลงล็อกแล้วก็ ขึ้นไปประกบอย่างนี้ จับ ปุ๊บอย่างนี้ ได้แล้วทีนี้ส่วนตรงนี้ เอวตรงรถเนี่ยเราก็ ดันลงมาครับแล้วก็ให้มันจะเป็นตัวสลักล็อกตรงนี้เห็นไหม นี่เป็นรูตรงนี้กับตรงนี้ตรงนี้ เราก็ใส่ ลงไปครับ พับให้มันลงนะ มันจะมีล็อกของมันตรงนี้ นี่ครับ ลงเสร็จแล้วปุ๊บ ตรงแขนครับ ไม่ต้องทำอะไรมันมากนี่ ตั้งให้ตรงนี้แล้วก็กดลงมา นี่มันจะมีตัว นี้นะ ตัวสลักตรงนี้ยึดเข้าข้างลำตัว ด้านในปิดลงไป ทั้งสองข้างทำเหมือนกันครับ นี่ ชึบ นี่นะ เสร็จแล้วครับ นี่รถ ได้รถซิ่งมาหนึ่งคันสวยๆทีนี้ ไอ้ตรงมันจะมีพอแปลงร่างเสร็จใช่ไหมมันจะมีรูนี่ เราสามารถเอาปืนเนี่ยมาติดตรงนี้ได้ ข้างนี้ก็ได้ ตรงกลางก็ได้ อันนี้ก็ได้ครับ แล้วแต่เรา แล้วแต่ความชอบความเหมาะสม และส่วนที่เป็นส่วนมือเนี่ยอันนี้ที่เป็น primearmor นะพับเก็บก่อนอย่างนี้ ตั้ง ฮึบแล้วก็เอาตรงนี้ จิ้มชึกตรงมาตรงนี้ ตรงกลางเก็บปึ๊บ อย่างนี้ เป็นแบบนี้ก็ได้ครับ หรือไม่ใครไม่พอใจปืนมันเตี้ยไปเรามาใส่ข้างนี้ก็ได้ ดันขึ้นมาอย่างนี้มันเลยเปิดติด อย่างนี้ปรับองศาได้ด้วย ขึ้นลง เอาละครับเดี๋ยวเรามาลองแปลงร่างเป็นส่วนเท้ากันดีกว่านะแกะตรงนี้ออกมาก่อน เสร็จปุ๊บถ้าส่วนเป็นเท้านะครับ นี่เริ่มแรกเลยเราก็ดึงตรงนี้ขึ้นมา ดึงส่วน ตรงนี้ แกะ ออกมาก่อน แกะออกมาเสร็จปุ๊บ อย่างนี้นะ แกะง่ายออกมาก่อนให้มันจะได้ดึงง่ายๆแล้วก็ พับส่วน พับกลับมาอย่างนี้ อย่างนี้นะให้มันลงล็อกนี้ก่อน ชึบ เสร็จปุ๊บ นี่แล้วเราก็นี่นะมันจะมีตัวสลักตรงนี้ กับตรงนี้ นะครับให้มันลงมา ให้มันลงล็อกมาอย่างนี้ นี่ ลงล็อก จึ๊บ เรียบร้อย แล้วก็ดึงตรงนี้ออกมาครับ ดึงตรงนี้มันออกมา ชึบ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เอาไว้ต่อกับส่วนตัวของ ตัวอื่นนะที่เป็นส่วนตัวนะอันนี้ แล้วเราก็ เอาส่วน นี้ ปืนมาบังไว้ตรงนี้ ทีนี้ ได้แล้วครับนี่แหละง่ายๆส่วนเท้าส่วนขา แล้วตรงนี้รูมันจะเป็นเท้ามันจะแถมมากับตัว Voyager Card เอ้ย Voyager Card ของElita 1นะตัวนี้ หรือว่าของ Starscream ก็ได้มันจะมีเท้าแถมมาให้ ตัวนี้ นี่นะครับโหมดเท้า เรียบร้อยแค่นี้ ส่วนแปลงเป็นโหมดแขนนะ เราก็ ดึงออกมาอย่างนี้ก่อนดึงออกมา ดันขึ้นไปก่อน แล้วเราก็ กางแกะอย่างนี้ก่อนครับ เปิด กางขามันออกมาเหมือนเดิมอย่างนี้ อันนี้ข้างนี้ก็เหมือนกันกางขามันออกมา อย่างนี้แล้วเราก็จับประกบไปเหมือนเดิม ส่วนตรงนี้ นะ เราก็พับแขนมันลงมา ตรงนี้ส่วนข้อต่ออย่างนี้ครับ ส่วนแขนตรงนี้นะเราก็จับประกบกลับมาเหมือนเดิม เดี๋ยวนะมันต้องประกบตรงนี้ ส่วนตรงนี้นี่มันจะมีเดือย เล็กๆสีดำตรงนี้นี่นะ ตรงนี้ ใส่เข้าไป ประกบดูประกบครับ ตรงนี้ ชึบ ทั้งสองข้าง นี่แล้วเราก็หมุน ขาได้มา ชึบอย่างนี้ นะครับ แล้วก็เอาที่เป็น นี่ตั้งไว้ก่อน วางไว้ก่อนตัวนี้เป็น primearmor ตรงแขน กางมือออกมากางนิ้วออกมาครับ กางมาเสร็จปุ๊บ พับนี้หน่อยพับมือออกมา แล้วเราก็เอาเห็นนะ กางอันนี้ขึ้นมาก่อนจึ๊บ แล้วก็เอามาต่อตรงนี้ตรงรูนี้เสียบเข้าไป ชึบ นี่ครับ ได้มือมาแล้วนี่ ส่วนแขน นี่อย่างนี้ ได้แบบนี้นี่ครับ ส่วนแขนของ jazz จะเป็นแขนซ้ายก็ได้แขนขวาก็ได้นะมันสามารถบิด ปรับอย่างนี้แล้วก็บิดแขนออกมาแล้วก็หมุน นี้ เป็นได้ทั้งซ้ายและขวาครับ เรามาดูข้อดีข้อเสียของ Jazz Power of the Prime กันก่อนดีกว่านะครับ อันดับแรกเลย ข้อดีก็คือการทำสีรายละเอียดต่างๆนะครับ มันก็สวยงามเหมือนเดิม แล้วก็ detail รายละเอียดต่างๆอย่างเงี้ย ทำมาได้ค่อนข้างดีครับ ข้อเสียตัวนี้เลยนะ เอาจริงๆก็ ตัวด้วยความที่มัน เป็นตัวที่แปลงร่างเป็นแขนเป็นขาอะไรได้อย่างเงี้ย มันทำให้รูปทรงมันอะไม่เหมือนแจ๊สปกติเนี่ยมันจะดูออกเป็น ล่ำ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 นิดนึงช่วงบนเนี่ยมันก็เป็นนักกล้ามเพาะกล้ามมาข้างบน นะ มันก็ จะเป็นทรงแบบอย่างเนี้ยครับ เพื่อจะให้เหมือนกับมันประกอบร่างกับตัวอื่นได้ นะ แล้วก็ตรงข้อเสียอีกอย่างคือตรงมือเนี่ย มันน่าจะทำส่วนตรงเนี้ย พับลงมามือมันจะได้แบบหมุนได้ขยับได้เนาะแต่นี่มันขยับไม่ได้ แต่ว่ามันมีเหมือนกับจะทำให้ขยับได้ตรงเนี้ยสลักเข้าไป จะให้ถอดออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปจัดท่ามันก็เสี่ยงกลัวเสี่ยงจะหัก แล้วก็จุดขยับตรง เท้าอย่างเงี้ย ติดดีไซน์ในการแบบพับเก็บเวลาแปลงร่างเป็นรถเป็นอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้ มันจัดท่าเล่นได้ไม่ค่อยสวย นะ แล้วก็รูปทรงเนี่ยนะหลักๆก็คือรูปทรงส่วนรูตามตัวเนี่ยผมว่ามันให้มาพอสมควร มันสามารถเอามาติดพวกWeapon Master Power พวก Prime ได้เนี่ยเอามาติดเล่นได้พวกนี้ นี่นะครับ หลักๆก็จะมีเท่านี้ครับ ตัวแจ๊สตัวนี้ถ้าใครสนใจผมลืมไปอีกข้อหนึ่งตัวเนี้ย ปัญหาหลักๆเลยนะ คือคุณมีตัวเดียวแล้วคุณไม่มีใครมาประกอบร่างกับมันเนี่ย คุณต้องหาเพื่อนให้มันแล้วล่ะนั่นแหละคือปัญหาและข้อเสียของมันครับ มันจะเรียกพวกมา เอาละครับ สุดท้ายแล้วใครสนใจแจ๊สตัวนี้ผมว่ายังพอหากันได้ในตลาดนะ ลองสืบค้นลองสืบหากันดู และส่วนตัวไอ้ตัวนี้ครับ ตัว Weaponlist ตัวนี้ ตัวอาวุธมันก็เป็นลูกเล่นนะ เป็นอาวุธได้ทำไมก็เป็นปืนเป็นอะไรอย่างนี้ได้ ครับ ข้อดีตัวนี้มันก็เอาไว้ต่อเล่นสนุกสนุกแล้วครับ นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตรงอาวุธเนี่ยครับเนี่ย ตรงปลายมันอะไม่สามารถเอาพวก เอฟเฟกต์ part effect มาต่อได้นะมันจะไม่สามารถใส่ได้ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เอาละครับ สุดท้ายแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ในการทำช่องนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นตัวอะไรเรามาติดตามชมกันครับผม คลิปนี้ขอฝากแจ๊สตัวนี้ไว้แล้วก็พบกันใหม่ครับ